มีนยอกให้ต่อมาทาบิดัสแต่ต่ออ่าวครับแลบขึ้นมาพิธิวัฒน์เปิดยัดมาเสาแรกหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห กำลังฮอตด้วยครับสุภชัยใจเด็ดครับ
ต้องบอกว่านี่ถ้ายิงแรงไป ผิดพิษนิดเดียวนี่อาจจะหลุดกรอบไปได้นะครับ สกิดเปลี่ยนทางบอลก่อนที่บอลจะถึงฉัตรชัยครับแล้วก็น้ำหนัก
คิสปิไม่ล้ำ แต่ต่อมาวากัสคัตแบ็กย้อนยิงเรียบร้อย สองศูนย์ เลยครับแล้วใครยิงครับพรรษาเหวิบูลย์ครับ
โอ้โห จากคริสพิมพ์นะครับให้มาที่วากาสดูพรรษาวิ่งไปที่จุดนัดพบเลยครับ ซึ่งเกมรับของพีทีประจวบอยู่เต็มกรอบเขตโทษไปหมดนะครับ แต่กลายเป็นว่าโอ้โหจังหวะการเข้าทำ
คิมิยอก เปิดให้ทาบินัสหยอดโล่งๆโอ้โหเรียบร้อยเลยครับมิสโซลี่ครับโขกเข้าไปครับจากลูกเปิด
จังหวะขึ้นเกมมาทางซ้ายครับแล้วชิปจังหวะนี้มาโอ้โหบิโซลี่ไม่มีใครประกบเลย
รัตนากรดักได้ ดูจังหวะนี้วนมายิงเข้าไปเลยครับโอ้โห ประตูที่สี่ครับธีรทรบุญมาทัน
ที่ทางคิกอมูราเอสครับให้ไป โอ้เหมือนสมาธิในเกมรับก็หลุดกันไปหมดเลยนะครับยิงทะลุลอดขาทางธนาเศรษฐ์ครับ
ธีรทรกระดกขึ้นหน้ามาอ่ะไม่ล้ำธรรมินัสขอไม่จ่ายแล้วครับโอ้โหซัดแสกหน้าสมุนปอคานิ
ในกรอบครับก้มยิงเลยโอ้โห นี่ปัดแล้วนะครับสมวน แต่มันปัดไม่ออกครับโอ้โห
กิกอโมเลส โมเลสโยกหนีขอยิงเองโอ้โหเข้าไปเลยครับ หกประตูต่อศูนย์ครับ
จังหวะให้มาตรงนี้กิกอ ดึงหลอกแล้วยิงโอ้โห
มา